ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงของระบบการปกครองมามากมายนับตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์แต่ถ้าย้อนกลับไปในโลกโบราณเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ล้วนผ่านการปกครองที่ต้องมีผู้นำด้วยกันทั้งสิ้นแม้ว่าในอดีตจะมีอาณาจักรอยู่หลายแห่งที่มีขนาดเล็กแต่อาณาจักรเหล่านั้นกลับมีผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ในความหมายของการบริหารราชการอยู่จนเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของการปกครองที่สำคัญในอดีตและได้ส่งผลต่อระบบการปกครองในปัจจุบันอีกด้วยและในวันนี้ Abdulthaitube จึงได้คัดสรรมาให้ชมกันใน 5 อาณาจักรขนาดเล็กกับผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ งานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน 3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. คาร์ลที่ 1 เจ้าชายองค์แรกของลิกเตนสไตน์ แต่เดิมลิกเตนสไตน์เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และเมื่อคาร์ลที่ 1 ได้รับการเลื่อนยศเป็นเจ้าชายอาณาจักรลิกเตนสไตน์ก็ได้รับเอกราชอย่างเป็นทางการในปี 1866 ซึ่งทำให้อาณาจักรนี้หลุดออกจากการสร้างรัฐเยอรมนีใหม่ที่ตั้งอยู่ห่างออกไปจากอาณาเขตเดิม อย่างไรก็ตามผลสืบเนื่องจากยุคสมัยของการที่เคยอยู่ภายใต้ระบบศักดินาที่มีจักรพรรดิเป็นองค์ประมุขจึงทำให้สถาบันกษัตริย์ของลิกเตนสไตน์ยังคงแต่งตั้งให้มีเจ้าชายอยู่ในสถานะประมุขของรัฐอยู่ถึงแม้ว่าจักรวรรดิโรมันที่มีการปกครองแบบเดียวกันนั้นล่มสลายไปแล้วแต่ลิกเตนสไตน์ก็ยังคงใช้ระบบการปกครองแบบศักดินาดั้งเดิมเอาไว้ ปัจจุบันประเทศลิกเตนสไตน์เป็นประเทศที่มีขนาดเล็กโดยตั้งอยู่ในทวีปยุโรปโดยประชากรปัจจุบันของลิกเตนสไตน์อยู่ที่ประมาณ 38,682 คนจากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติของประเทศและแม้ว่าประเทศนี้จะมีพื้นที่เพียง 160 ตารางกิโลเมตรแต่ตามข้อมูลจากสถาบันการเงินโลกหรือ World Bank ในปี 2021 ได้รายงานว่าค่า GDP ต่อหัวประชากรของลิกเตนสไตน์อยู่ที่ 180,796 ดอลลาร์ซึ่งสูงเป็นอันดับที่ 7 ของโลกเลยทีเดียวครับ 2. ราชวงศ์กรีมัลดีแห่งโมนาโก โมนาโกเป็นประเทศเอกราชที่มีพื้นที่เล็กที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก โดยมีขนาดพื้นที่ประมาณ 2.02 ตารางกิโลเมตร ซึ่งถูกปกครองโดยราชวงศ์กรีมัลดีมาตั้งแต่ปี 1297 จึงทำให้ราชวงศ์ที่มีอายุ 700 ปีของพวกเขาได้กลายเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปทางด้านเรเนียที่ 1 ได้เป็นผู้ปกครองอธิปไตยคนแรกของโมนาโก หลังจากที่ญาติของเขาอย่างฟรองซัวกริมัลดีได้เข้ายึดครองหน้าผาหินสูงที่เรียกกันว่า Rock of Monaco และต่อมาเมื่อเรเนียที่ 1 ลงจากอำนาจ ลูกชายของเขาชาลส์ที่ 1 ก็เป็นผู้สืบราชบัลลังก์ แม้ว่าราชวงศ์กรีมัลดีจะปกครองโมนาโกมาหลายศตวรรษ แต่ก็ไม่เคยมีใครสถาปนาตนเป็นกษัตริย์ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าโมนาโกเป็นอาณาจักรที่ผู้ปกครองจะต้องมีสถานะเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงเพียงเท่านั้น แม้ว่าโมนาโกจะยังคงมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับฝรั่งเศส แต่โมนาโกก็อยู่ภายใต้การคุ้มครองของฝรั่งเศสหรือสเปนมาตลอดประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ จนกระทั่งได้รับเอกราชในศตวรรษที่ 19 อย่างไรก็ตามหากว่าราชวงศ์กรีมัลดีได้สิ้นสุดลง ในสนธิสัญญามีการรับรองว่ารัฐแห่งนี้จะรักษาเอกราชภายใต้การคุ้มครองของฝรั่งเศสต่อไป 3. พระสันตะปาปาแห่งนครรัฐวาติกัน นครรัฐวาติกันอยู่ในฐานะรัฐเอกราชที่แยกจากอิตาลีมาตั้งแต่ปี 1929 ซึ่งก็ได้กลายเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกไปในทันที โดยครอบคลุมพื้นที่กว่า 100 เอเคอร์ หรือประมาณ 0.4 ตารางกิโลเมตร นครรัฐที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลแห่งนี้ตั้งอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลี โดยเป็นที่ประทับของพระสันตะปาปา ซึ่งเป็นประมุขสูงสุดแห่งศาสนจักรโรมันคาทอลิก และการปกครองจะเป็นรูปแบบอำนาจเบ็ดเสร็จ โดยอำนาจนั้นจะตกอยู่ที่พระสันตะปาปาเพียงผู้เดียว ซึ่งจะหมดวาระก็ต่อเมื่อสิ้นพระชนม์นั่นเอง ศูนย์กลางทางอำนาจของนครรัฐวาติกัน คือมหาวิหารนักบุญเปโตร โดยนครรัฐแห่งนี้มีระบบการใช้โทรศัพท์และโรงกษาปณ์เป็นของตนเอง มีการพิมพ์ตราประทับเป็นของตนเอง หรือแม้แต่ออกหนังสือเดินทางและป้ายทะเบียนรถก็มีเป็นของตัวเอง แต่ตามประวัติศาสตร์ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่นครรัฐวาติกันไม่ทำก็คือการเก็บภาษีพลเมือง เนื่องจากไม่มีการประกอบการเชิงพาณิชย์ ซึ่งนับว่าเป็นสถานะทางกฎหมายของพระสันตะปาปาที่ว่านครรัฐแห่งนี้เป็นศูนย์กลางทางศาสนา และมีฐานะเป็นรัฐบาล จึงมีแค่เพียงการเปิดรับบริจาค เก็บค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์ การขายสแตมป์และของที่ระลึกนั่นเอง 4. วิลเลียมที่ 1 เคานต์แห่งลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์กหรือชื่อทางการว่าราชรัฐลักเซมเบิร์กล้อมรอบด้วยประเทศเบลเยียม เยอรมนี และฝรั่งเศส โดยมีพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ 2,586 ตารางกิโลเมตร และปัจจุบันมีประชากรประมาณ 600,000 คน วิลเลียมที่ 1 แห่งลักเซมเบิร์กได้สถานะเป็นเคานต์แห่งลักเซมเบิร์กในปี 1096 จนถึง 1131 ซึ่งเขาได้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากพี่ชายอย่างเฮนรี่ที่ 3 แห่งลักเซมเบิร์ก โดยทั้งคู่เป็นบุตรของคอนราดที่ 1 แห่งลักเซมเบิร์กและเคลเมนเทียแห่งอากิแตน อย่างไรก็ตามวิลเลียมที่ 1 เป็นคนแรกในครอบครัวของเขาที่ใช้ชื่อตำแหน่งเคานต์แห่งลักเซมเบิร์กในเอกสารอย่างเป็นทางการ ต่อมาในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ลักเซมเบิร์กได้รับการยกฐานะเป็นราชรัฐและมอบให้กับกษัตริย์แห่งเนเธอร์แลนด์อย่างพระเจ้าวิลเลมที่ 1 แห่งเนเธอร์แลนด์ให้เป็นแกรนด์ดยุคของลักเซมเบิร์ก อย่างไรก็ตามดังที่สารานุกรมบริทานิกาได้อธิบายไว้ว่าสถานะทางการเมืองของดินแดนแห่งนี้นั้นมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากและความสัมพันธ์ของรัฐบาลกับพระเจ้าวิลเลมที่ 1 แห่งเนเธอร์แลนด์ก็เป็นที่ถกเถียงกันตลอดการปกครองของเขา 5. สุลต่านองค์แรกของมัลดีฟส์ มัลดีฟส์ประกอบไปด้วยเกาะทั้งหมด 1,192 เกาะที่กระจายตัวอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย โดยครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 88,000 ตารางกิโลเมตร แต่มีพื้นที่บนบกเพียง 298 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งมัลดีฟส์นั้นยังถือเป็นแหล่งแนวปะการังที่มีอยู่ประมาณ 5% ของโลกอีกด้วย ย้อนกลับไปในปี 1141 กษัตริย์องค์ที่ 2 ของมัลดีฟส์อย่างโดฟมีได้ขึ้นมาปกครองและครองราชย์เป็นเวลา 25 ปีด้วยกันโดยมีระยะเวลา 12 ปีแรกที่ปกครองในฐานะเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ และอีก 13 ปีหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม และตั้งตนเป็นสุลต่าน ซึ่งก็มีแหล่งข้อมูลได้อ้างว่าชาวเปอร์เซียจากเมืองแทบริส ชื่อยูซุฟ ทาบิซี เป็นผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนอาณาจักรมัลดีฟส์ให้เป็นศาสนาอิสลามในปี 1153 พร้อมกับการเปลี่ยนความเชื่อของกษัตริย์แห่งนี้ใหม่ให้กลายเป็นสุลต่านองค์แรกของมัลดีฟส์นั่นเอง